ตัวนี้ก็
ตัดปลาหมึกตัดหมู
เมื่อกี้โทรศัพท์ตัดไปนะครับอ่าบักกีนี่นะครับ
ดูนี่ชัดแจ๋วเลย
อืมอ่าละเอียดมากกว่าครับของซัมซุง
ไอ้ล้างแล้วมันไม่เป็นสนิม
ก็ ประเทศพันนะครับตัวนี้ เป็น ดี ซี สิบสองโวลต์เวลากดกระดิ่งวิ่งวิ่งกลับมานะครับตัวนี้
เอ้ยระวังนะระวังมันคมเลย
ตัวนี้ก็จะพันมาเทปไฟนะครับ
ถ้าเป็นสเตนเลสสเตนเลส
ตัดหมูตัดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่สเตนเลสมันทองเหลือง เคลือบทองเหลือง
โอเค
เออไม่ดี กลับไม่ดี ที่เคลือบทองเหลืองเนี่ย
ทำไมไม่ดี
อืม
ไม่เคลือบมันเป็นทองเหลือง
โอเค
ทองเหลืองกับใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
สีดำ
ทองเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้สองร้อยกว่าบาท
โอเคตอนนี้ก็ครบแล้วครับ
ของญี่ปุ่น
ตัวนี้ก็
ถ้าถ้า
จะต้องต่อเข้า
ถ้าถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เออมันไม่ขึ้นสนิม
ตรงเบเกอร์นะครับ
ทองเหลือง
ทองเหลืองอะเหรอ
เออไม่ก็สเตนเลสก็ดีแล้ว
แต่มันเบานะ
นี่ก็จะต่อเข้านี่ลูกสกิดนะครับ
ถ้าเป็นสเตนเลส
นี่เขาเขียนอะไร
นี่นะครับ
ก็ล้างได้
นี่ก่อน
มันเคลือบว่าเปล่าถ้าเคลือบ
เป็นไฟเลี้ยงนะครับ
ถ้าเป็นทองเหลืองใช่มันก็ดี
ประเทศญี่ปุ่น
นะ
ไม่เอา
ไอ้คม
ช่าง
คมเดี๋ยวมือปาดดัง
ใกล้ๆตัวนี้ก็จะต่อเมนนะ
ไม่คมเดี๋ยวไอ้คมตัดมือเลือดออกเลยมือแค่คม
ลูกสกิดไว้แล้วนะครับ
เลือดออกเลย เนี่ยไม่อย่างเงี้ยเลือดออกเลย
อืม
นะเลือดออก
ขันแล้วลองดึงเรืออ๋อหลุดไม่ได้นะครับ
ก็เหมือนวันนั้นน่ะไอ้คมตรงเนี้ยเลือดออก
หลุดใช้ไม่ได้
มีดบาด
ไม่เข้าล็อกนะครับ
ก็หมาม้าเวลาจะใช้งาน
ไหนบอกว่ามี
มันไม่มีแล้วหมาม้านึกว่ามีของมาม้า
ถ้าจะใช้ด้วย
เออเนี่ยตัดหนวดปลาหมึก ตัดหมู ไม่เป็นสนิมอย่าไปอย่าไปตัดถุง
เดี๋ยวลำบากครับเดี๋ยวกัน
เออ
ต้องแยกไว้
เมื่อกี้เขาแข่งกันนะครับเดี๋ยว
ไปเก็บยา
เสียบ
แล้วก็หาอะไรใส่ไว้มี
เป็นสายอ่อนจะเสียบลำบาก
มีถุงอ่ะถุงใส่ไว้
ไว้ใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ถุงมัน
กี่จะตะกัวหน่อยนึง
ต้องมีอันนึงเสียบ
ขอดูสีทองหน่อย มาม่าเปิดมาให้ดูหน่อย
เนี่ย
ไว้ไหนคะ
มีอันนึงเสียบว่า
ไม่มี
แข็งตัวนะ
ที่ข้างล่างเนี่ย
อันนี้เล็กอย่าเอลบคำผิด หรือว่าไว้ในสีชมพูดี หรือเดี๋ยวไว้ลอยไอ้นั่นม้าลายจะไปซื้อที่แขวน กระทะไอ้หูหูตะหลิวอะ ลุงก็ว่า
ไม่เข้า
ไว้ในสีชมพูอะ
หาอะไรแขวนลงมาสูงๆเลยอย่าให้มันเอามาเล่น
จะใส่
ใส่อะไรไปดูแล้ว
แขวนไว้หลังบ้านก็ได้แขวนไว้หลังบ้าน
ไม่เข้าไม่อยากเข้านะครับ
ไปกินข้าว
อย่าไว้แถวนี้เดี๋ยวมันเอามากัดขึ้น
อ่ะเรากินข้าวเลยดิซี่ไป ไม่งั้นหมาม่าเอาของคืนนะ
อืม ไม่เข้าใช่ไหมเดี๋ยวหยุดก่อนใช่ไหม
อ๋อก็มาม่าประชุม
ขันให้แน่นนะครับดึงนะครับลองทดลองดึงนะครับ โอเค
ไปชมที่ไหน
มาดึงเสร็จก็ นะฮะ เปิดเบรกเกอร์นะครับ
ทำไม
อันนี้ test test ก่อนนะครับ
ทำไมมาม่าไม่ของเยอะจัง
test ก่อน ก่อนที่เอาจริงก็ test ก่อน เปิดเบรกเกอร์
เขาก็ขาย
เดี๋ยวลองทดลองเสียบอะแดปเตอร์นะครับ
บริษัท
ก็จะต่อจริงๆนะครับ ให้ ช่างเมียจัดการ กดกระดิ่งดูครับ
ไม่ไปดู
ดังไหมนะครับ มาผ่านนะ ไปกลับมาก่อน
ไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวทำผิด มันต้องหันหัวหัน
โอเคครับ
ไม่ใช่
อ่าตอนนี้กด
มีของมา
อ่าตอนนี้กดก็จะดัง
รอช่างเขาลองดู
ก็ตอนนี้ก็ถอด
ที่ทาง
โอเคจะได้แล้วนะครับ
ทางนี้
ก็เหลือต่อ
ไม่ใช่ทาง
ปลั๊กนะครับต่อปลั๊กนี่
ทางนี้
ก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับเผื่อจะได้ เปลี่ยนเวลาเสียบง่ายๆนะครับ ช่างเมย์ใส่ปลั๊กเลย อ่ะมองนาทีให้ช่างเมย์นะครับนู่นช่างหนูถ่ายช่างเมย์นะ ใส่ปลั๊กนะครับ ที่สาย วี เอฟ สองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ ถ่ายหน้าช่างเมย์หน่อย ไกลมาก
เริ่มแผลบเลย
เดี๋ยวเงินล้านโผล่
หน้ามาใกล้ๆเลย
คัตเตอร์คัตเตอร์กรีด
ได้งบร้อยหนึ่ง
มุกเดิมหน้าใกล้ๆ
ไหนละกาวกาวสองหน้าใช่ไหม
ซื้อสองที่นั่ง
พัดให้หน่อยร้อน
ซื้อที่นั่งเดี๋ยวไม่เอา
ก็ไว้นี่ไง
โอ้
ให้น้องอย่าไปดูได้ไงพี่จะไปดูไง
พัดให้หน่อยร้อน
สามสิบพฤศจิไม่เดี๋ยว
ลิชี่ดูนะ
น้องก็เก็บไป
มันไม่
ถ้าพี่ไปใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้กสิกรมีบริบริการเปิดพอร์ต
เปิดบัญชีอืม
รู้จัก
จริงๆอยากติดต่อคุณเปิ้ลไม่รู้เขาหายไปไหนติดต่อได้ปะ
อันนี้ไปเข้าเบเกอร์ก็รู้สึกผิดบ่
อ๋อเออ ได้
พี่อยากจะหา
ตัวนี้นะ
อืมอืมอืม
เออ
พอบ่ตัวนี้พออยู่
อ่าพอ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 
ติดต่อไม่ได้
อ้าวแล้วเบอร์เขาเปลี่ยนเหรอ
เหลือเฟือครับ นั่นก็ปลั๊ก
ก็เลยต้องไปใช้ของอาจารย์
อ่าปลั๊กมันนั่นอ่า
ไม่รู้เหมือนกันไลน์เลยหาย
อ้าวไลน์หายเหรอ
ตะลึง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 
ให้
ตะลึงตะลึง
หมดอายุแล้วแต่ให้
ตะลึง ตะลึงตะลึง
อ่าเก็บไว้
ตะลึงตะลึง
กินข้าวกันไหม
อันนี้ข้าวของใคร
เอชชี่มาเถอะ
โอ้โห หนูลิชชี่ยังกินไม่หมด
อ่ะเดี๋ยวมาม่าให้คูปองอาหาร
ใช่รีบกิน
ดูหน่อย
เอาของเล่น
กินข้าวไปอ่ะไปกินข้าว
เอาของเล่นเก็บแล้วไม่กินข้าวของเล่นเก็บ
ไม่
กินข้าวแล้ว
นอนเร็วนะ
ให้ถึงเปิดได้
จับเวลาช่างเมย์แล้วงานนี้ช่างโน
ผ่านมาหนึ่งนาทีแล้ว
ไม่ก็ไม่อ่อน โอ้ยช่วยยังช่วย
เออทำไมซื่อบื้ออยู่ตั้งนาน
ปัดลมอ่ะใช่ใช่
โทรทัศน์ก็ดูได้นะเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ได้แล้วมั้ง แต่เดี๋ยวก่อนก็ได้รอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เก็บก่อนนะครับ มันใกล้กับตรงนี้
โอ้
อ่า
อะไรนะ
มันใกล้เดี๋ยวปิดก่อนนั้นอ่ะ
อ้าว ก็เปิดอยู่ตั้งนานรู้ป่ะ
ไม่ปิดก่อน เออ
แล้วโทรเออโทรทัศน์เสียบได้ป่ะ
เออเดี๋ยวก่อนก็ได้รอรอเขาทำเสร็จก่อน
แป๊บนึงนะใกล้ใกล้
ใกล้แล้ว
อ่ะช่างโน
หืม วิ่งเขากำลังดัดแปลงอยู่
เสียบตรงเลยก็ได้ช่างเมย์ปลั๊กตรงนี้เสียบตรงได้เลย หลุดว่าตรงนี้ ไม่หลุดนะเสียบตรงได้เลย
ทำ ทำห่วง
อ๋อกลัวขาหลุดนะครับอ่าอ่าอ่า
อืม ทำให้มาตรฐาน
อ่าอ่าอ่า ตามใจท่าน นี่ช่างเมย์ ว่าจะให้ช่างโนโชว์หน่อย นะ ไม่ได้แล้วนะ
อืม
ป๊าป๊าไม่เจอ
ดูไว้นะดูไม่กล้า
เร็วไปกินข้าวเร็ว เมก้า กินข้าวต้ม
ปักจิ้งจกรัดนะครับ เพื่อให้แน่นนะครับ
อ่ะ
อ่า
ใครเอาน้ำมะนาว เอาน้ำมะนาวป่ะ
อ่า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 จับขันเลย
แมวกลัวไฟดูดอ่ะ
ตาเปิดแล้วรีบกินไป
อืม ใส่บริข้าง
เอาไหมเดี๋ยวกินข้าว
อ่า
ก็ไม่ได้
เออมาไปทำน้ำมะนาวหมามาก่อน
อืมใส่บริข้าง เดี๋ยว
กินเก่งแล้ว
อ่ายกใส่นอกเลยใช่ไหม สวมใส่ข้างนอกเลยให้กดเข้าไปก็ได้นะครับ
ผ่านไปสองนาทีแล้วนะครับ
อันนี้ครับ
เร็วเมก้า
เวลาเดินเร็วนะครับตอนนี้ อ่า บีบนะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับ ครับนะครับ กดลงร่องเลยครับ อย่างมันเป็นไรโผล่นิดหน่อยไม่ได้ใช่ไหม กระแสไฟใช้น้อยให้กินน้อย
สามนาทีนะครับ
ไฟหน่อยเดียว ศูนย์จุดห้า แอมป์ สายท่านนั้นมันเข้ามาเลิก
เนี่ยเนี่ย
กดให้ลงล็อก
ทำไม
เนี่ย
ไปอื้อสิ ไปอื้อ
เมื่อกี้มันยาวถูกแล้วต้องกดให้ลง
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
จะขับรถไฟ
คิดฮอดปลั๊กนั่นเด้เนาะ เนาะ
อืมเอาตัวใหญ่เนี่ย เอาละได้แล้วนะ ขันยึดตัวนึงกัน
ก็เมื่อกี้ป๊าป๊ากระโดดทำไมอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิใช่ใช่
อืมตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้น ตัวล่างตัว
ตัวนี้ใส่แล้วบ่
อืมมีแล้วตัวนั้นน่ะ ขันไปก่อนตัวนึงกัน
ป๊าป๊าดู
นี่
โอ
อ้าวไปไหนมา
้
อืม
ที่ได้นะที่ได้นะ
บ่ได้ดอก เวทเฮียบ่ทั้งสองตัวอยู่เลย
เอา
เนี่ย
ยังไง มันซาลงนี่มันแล้ว
ไม่มีสัญญาณที่ใดๆอากง
จะรู้แล้ว นึกว่าล่นแค่ตัวเดียว
โอ้หัวเรือครับเป็นแหงกันนะ
เสร็จพอดีแล้วครับ
ก็ จังได๋
ผ่านไปสี่แล้ว
อย่าเอามาเล่น
เออเอา
อ่ะมา
หมดพอดีแล้วเนี่ย
อย่า
อ่ะครับนี่ไง
สิบเอ็ดนาที ตอบไปก่อนแล้ว
อืม มา ตอนนี้ก็จะมาต่อตัวด้านหน้า
โอเคไหมอย่าเอาออก
เสียบปลั๊กนะครับ
โอเคไหม
หยุดก่อนนะช่างแมว
ฮะ
สิบเอ็ดแล้ว
เสร็จแล้วอ่าสต็อปเลยครับ